ดีใจกันใหญ่เลย น้องปุ้มปุ้ยดีใจมากๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้นะฮะ เราก็มา รอผู้โดยสารนะครับ ให้ขึ้นนั่งบนหลังช้างนะครับนี่ครับ วันนี้ ทีมงานของเราออกมาห้าเชือกนะฮะ ก็มี มงคลน้อย ปุ้มปุ้ยสีนวลภูผาคำหมื่นนะครับ ออกหากินยามราตรีนะครับ ออกมาก็เกือบจะค่ำแล้วนะฮะก็ แดดร่มลมตกแล้วก็ออกมานะครับ นี่ครับหน้าสถานีรถไฟนะครับผม สถานีรถไฟจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ว่างๆนะครับผม ก็นานๆมีโดยสารมานะครับผม มีผู้โดยสารมาครั้งหนึ่งนะ <coughs> ก็ ไม่ได้นั่งไกลนะครับผมก็จะไปนี้ก็จะประมาณสัก อ่าสองร้อยสามร้อยเมตรนะครับ จากหน้าสถานีรถไฟไปถึง น้ำพุนะครับเราก็กลับมานะครับ นี่ครับ แม่ๆท่านใดนะฮะ ที่ผ่านมานะครับก็แวะมานั่งช้างได้นะฮะที่นี่
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับ ท่านมานั่งช้างบอกว่าเยี่ยมมากเยี่ยมมาก มาอุดหนุนนะครับเห็นน้องช้างของเราไม่มีงาน เห็นของน้องช้างของเราไม่มีงานก็เลย ก็เลยมานั่งให้นะครับผม คนสวยคนสวยให้อาหารช้างขอบคุณครับหน่อยขอบคุณครับด้วย นี่ กับเรายามค่ำคืนนะครับ มีขออีกด้วยนะมีขอด้วยมีขอด้วย โอ้จะขึ้นมาครับปีนขึ้นมาเอาเองเลยนะ <laughs> โอ้ปีนขึ้นมาอยากกินแห้งล่ะ นั่นแน่นั่นแน่ อยากจะกินมากๆนะครับ นี่ครับ ครับทีมงานของเราเรียกแขกนะครับผม ป้อนอาหารช้างนะครับ ก็ จะมีอีกฝั่งหนึ่งครับ พลายไพลินนะครับนู่นครับพลายไพลินครับเป็นแสดงช้างศึกนะครับวันพรุ่งนี้ พลายไพลิน ครับผม ของทีมงานของเราก็มีฉากเดียวครับผม มีฉากเดียวเบ็ดเสร็จเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหโอ้โหดีใจใหญ่เลยนะครับ ดีใจกันใหญ่เลยนะครับโอ้ดีใจกันใหญ่เลยน้องปุ้มปุ้ยดีใจมากๆเลย นะครับ นี่ขอบพระคุณมากเลยนะครับนี่คุณแม่ใจดีนะครับ ขอให้เจริญเจริญเด้อคุณแม่เด้อ นี่คือพายไพลินนะครับก็มารอโดยสารเหมือนกันนะครับผม วันพรุ่งนี้นะครับก็เขาจะเข้าสนามแสดง ในยามราตรีในยามค่ำคืนนะครับนี่ ครับก็นานๆมาทีนะครับ ครับผู้ใหญ่ใจดีของเรามาอีกแล้วนะครับ นี่ ไม่นั่งนะครับแต่ให้นะครับให้รางวัลนะครับ ถ้ามายืน รอให้ดูให้ชมนะครับความหล่อความสวยงามของกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะครับ นะครับสวยแบบธรรมชาติไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ โชคหมานร่ำรวยนะครับ เข้าไปดูได้เด้อแม่เด้อช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อย ครับ ครับผม นี่ครับนานๆก็มานะครับมีแขกมาเรื่อยๆนะฮะนานๆได้มาที นี่แหละครับคือวิถีชีวิตของกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะครับ ก็เราไม่อยู่ดึกนะครับเราก็จะอยู่พอประมาณนะครับ สักหนึ่งทุ่มสองทุ่มประมาณนี้นะครับก็เข้าบ้านให้น้องช้างได้พักผ่อนกันนะครับผม งานช้างสุรินทร์เราก็มารอรับแขกกันที่นี่นะครับหน้า สถานีรถไฟนะครับ วันนี้ลูกพลายออกมาเชือกเดียวนะครับแม่ขันไม่ได้เอามาด้วยนะครับผม ก็ให้ ลูกพลายมาเชือกเดียวนะครับ พรุ่งนี้ ก็ยังไม่ทราบว่าจะมาอีกหรือเปล่าครับ ก็ดูดูสถานการณ์ก่อนนะครับ นี่ครับ เมืองสุรินทร์นะครับ น่าเที่ยวนะครับมาเที่ยวกันนะครับงานช้างสุรินทร์นะครับผม งานประจำปีนะครับ ก็ประจำจังหวัดของเรานะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับคืองานช้างสุรินทร์นะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่อื่นไม่มีแล้วนะครับมีที่นี่ที่เดียวคืองานช้างสุรินทร์นะครับ อีกไม่นานเราก็คงจะได้กลับกันนะครับผม ก็แขกเริ่มซาลงแล้วนะครับผม แขกเริ่มซาลงแล้ว เราก็จะได้เข้าบ้านกันนะครับ ก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนเด้อ สวัสดีครับโอม สวัสดีครับหน่อยเร็วขอบคุณครับ บ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบายด้วย บ๊ายบายบ๊ายบาย ครับ